ใครเป็นแฟน Aladin แบบเนยบ้างคะ วันนี้เนยจะเอา 5 ความลับของเจ้าชาย Aladin มาเปิดเผยกัน อยากรู้แล้วนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลย ข้อที่ 1 Aladin ในภาษาอาหรับิกนะคะ แปลว่าผู้มีศรัทธาในโชคชะตา และข้อที่ 2 นะคะ เพื่อนๆเคยสงสัยเหมือนกันไหมว่าทุกครั้งเลยนะคะ เวลาที่ Aladin พูดโกหกนะคะ ไอตัวผ้าโพกหัวของเขาเนี่ยจะลงมาปิดตาทุกครั้งเลย เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆ และข้อที่ 3 นะคะ ชุดของ Aladin จริงๆ แล้วเนี่ยดิสนีย์ได้แรงบันดาลใจมาจากแรปเปอร์ท่านหนึ่งค่ะ และทำให้กางเกง Aladin นะ ก็คือแบบว่าโด่งดังไปทั่วโลกเลย และแรปเปอร์คนนั้นชื่อว่า MC Hammer นะ และข้อที่ 4 เพื่อนๆจำฉาก Aladin ฉากหนึ่งได้ไหมคะ ที่ Aladin น่ะเขาแบ่งขนมปังให้กับเด็กน้อยที่แบบว่าอยู่ในโซนนั้นน่ะกินจำได้ไหมเพื่อที่ว่าอันเนี้ยมาใส่ตอนหลังนะฉากเนี้ยเพราะว่าดิสนีย์ไม่อยากให้ทุกคนมองดู Aladin เป็นแบบว่าเป็นโจรเป็นผู้ร้ายค่ะ ฉากนี้นะใส่มาก็เพื่อให้แสดงถึงว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ชายที่แบบว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ มีจิตใจดีนั่นเอง และข้อสุดท้ายนะคะใน draft นะคะของเรื่อง Aladin เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วมีเพื่อนของเขาด้วยกัน 3 คนเลยค่ะ แต่ว่าฉากเนี้ยถูกตัดออกจากในเวอร์ชันการ์ตูน แต่เราจะเห็นฉากนี้ได้นะคะ ใน musical นั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือ 5 เรื่องจริงของ Aladin นะคะ เพื่อนๆชอบข้อไหนมากที่สุด และชอบเจ้าชายคนไหนในดิสนีย์มากที่สุด พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะสำหรับเนยนะ เนยชอบ Aladin เนี่ยแหละ แล้วก็ Prince Eric จากเรื่องแอเรียลใครชอบตัวไหนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะสำหรับวันนี้เนยไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย